โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับพบกับผม RailGunZ กันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในเกม Seven Knights Rebirth นะครับผมกับคอนเทนต์สงครามชิงปราสาทนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันอังคารนะครับ ก็จะเป็นปราสาทโฟดีนาของไอรีนนะครับอ่าความยุ่งยากของมันก็คือไอรีนเนี่ยมันมี debuff ที่ทำให้ตัวละครของเราเนี่ยติดช็อตเนาะแล้วก็ ที่มีปัญหานิดนึงนะครับก็คือลุกนะครับเวลามันปาหอกเนาะมันจะแจก buff ที่ทำให้คนในทีมเนี่ยไม่รับความเสียหายสอง turn นะครับ อ่าโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าทีมที่ผมใช้ในการรับมือเอ่อสงครามชิงปราสาทของไอรีนเนี่ยจะประกอบไปด้วยใครบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม สำหรับทีมที่ผมใช้นะครับคนแรกก็จะประกอบไปด้วยบิสกิตนะครับซึ่งวันนี้ครับผมผมเพิ่งเปิดกาชาได้บิสกิตเป็น ซี สอง เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าความพิเศษของบิสกิตที่เป็น ซี สอง นะครับก็คือมันจะทำให้เพื่อนๆในทีมเราเนี่ยได้รับความเสียหายประเภทห้าเป้าอ่ะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลานะครับผมซึ่งมันจะเอฟเฟกต์มากๆนะครับเพราะว่าไอรีนเนี่ยมันจะมี skill ที่ปาหอกแล้วติดสายฟ้าห้าเป้าเลยนะครับซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะก็จะช่วยลดความเสียหายลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นความพิเศษที่ว่าอ่าพอโคอี้ ซี สอง แล้วอ่ะมันสามารถพาไปโลดแล่นในคอนเทนต์บอสได้หมดเลยนะครับเพราะว่าบอสส่วนใหญ่มันจะเป็นการโจมตีห้าเป้าหมดนะครับ บิสกิตจึงเก่งมากๆเลยนะครับผมเวลาเป็น ซี สอง แล้วพร้อมอัปเกรดอุปกรณ์ด้วยเนี่ยนะครับผมอ่าโอเคเซตไอเทมยังคงเป็นเซตบล็อกเหมือนเดิมนะครับออปชั่นหลักก็จะเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเนาะ อ่าแล้วก็เครื่องประดับอันนี้ผมก็เล่นเป็นแหวนห้าดาวนะครับเพิ่มเลือดนะครับแล้วก็ อันเนี้ย เป็นอัตราโจมตีจุดอ่อนเนาะคืออันเนี้ยผมอะใช้วิธีเสริมพลังแบบสุ่มนะครับเพราะว่ามันจะได้อัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคือจริงๆอะผมอยากได้บล็อกนะครับแต่ว่าผมอะยัดบล็อกไปจนหมดละไม่ติด งงมากนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยัดไปสามวงแตกหมดนะครับก็โอเคทำใจละก็เลยใช้วิธีสุ่มไปแล้วกันทีนี้พอมันได้จุดอ่อนก็โอเคพอรับได้นะครับก็เลย พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ไว้ฟาร์มได้แหวนบล็อกมาอีกเดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะยัดใหม่นะครับผมอ่าโอเคก็เอาตามนี้ไปก่อนเนาะ คนที่สองนะครับก็จะเป็นลีน่านะครับผมก็เอามา buff เพิ่มความเสียหาย critical นะครับแล้วก็เอามา heal ด้วยนะครับผม ที่สำคัญเนี่ยก็ รอบนี้เนี่ยเราจะได้ใช้ไอเสียงสะท้อนอันเร่าร้อนด้วยนะครับมันก็จะช่วยลดพลังป้องกันลง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และทำให้เพื่อนๆในทีมเราเนี่ยสร้างความเสียหายได้อีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เซตไอเทมของลีน่าก็ยังคงเป็นเซตป้องกันเหมือนเดิมออปชันหลักก็จะเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เครื่องประดับอันนี้ผมใช้แหวนเลือดหกดาวเลยนะครับผมเอามายัดให้ลีน่าเนี่ยมีเลือดเยอะๆนะครับจะได้ฮิวแรงๆเนาะ คนต่อมาก็จะเป็นลูลี่นะครับผมเพราะว่า เอ่อปราสาทไอรีนเนี่ยมันยังต้องใช้ทีมเวทอยู่นะครับซึ่ง เอ่อลูลี่เนี่ยก็เป็นตัวตีปราสาทวันเวทที่มันดีมากๆแล้วนะครับเซตไอเทมก็จะเป็นเซตไฮดรานะครับออปชั่นหลักเนี่ยก็จะเป็นอัตราคีพ่วงความเสียหายคีนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย อัตรา cri ของลูลี่ผมจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ วันไอรีนเนี่ยเราจะได้ใส่โคอี้มาด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยอธิบายอีกทีหนึ่งเนาะว่าเออมันจะส่งเสริมกันยังไงบ้างนะครับ ก็ยังคงใช้ combo เดิมเนาะ แล้วก็คนที่สี่ก็จะเป็นมิโฮะนะครับ ก็เอามาใช้ skill ข่วนเพื่อลด turn ไอ้ที่มันแจกโล่ป้องกันความเสียหายนะครับ แล้วก็ใช้ระบำนองเลือดเพื่อที่ทำให้บอสเนี่ยติดสถานะเวทเบาบางนะครับ แล้วก็อย่างที่สาม ตัว passive ของมิโฮะเนี่ยมันจะทำให้เวลาเพื่อนๆในทีมเราตีติดจุดอ่อนอ่ะมันจะแรงขึ้นอีก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมพูดไปในคลิปก่อนหน้านะครับว่าลูลี่ที่เราอ่ะอัพขึ้นมาจนถึง ซี สี่ แล้วอ่ะ เออมันแทบจะการันตีจุดอ่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเรารวมกับ buff ของบิสกิตด้วยนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลหลักนะครับที่เขาจะเล่นมิโฮะคู่กับลูลี่ในวันเวทนะครับ ส่วนอุปกรณ์สวมใส่นะครับผมจะเล่นเป็นผมจะเล่นเป็นเซตบล็อกนะครับ แล้วก็ option หลักเนี่ยจะเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับผม หลายคนก็จะเริ่มงงแล้วว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มิโฮะมันเป็นตัว damage เวทไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงเล่นเป็นเซตบล็อกนะครับ อย่าลืมนะครับว่าหน้าที่ของมิโฮะมีแค่ สาม อย่างนะครับ คือ ทำให้บอสติดสถานะเวทเบาบาง เอามาลด turn buff แล้วก็เอามา buff เพิ่ม damage จุดอ่อน มิโฮะไม่ใช่ตัว damage หลักนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามให้มิโฮะถึกที่สุดเท่าที่จะถึกได้นะครับ อ่า แล้วถ้ามิโฮะตายอ่ะ ผมบอกเลยนะ damage มันจะ drop ลงไปเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ การเล่นเซตบล็อกแล้วพ่วง เอช พี เปอร์เซ็นต์อ่ะ มันจะทำให้มิโฮะถึกที่สุดเท่าที่จะถึกได้แล้วนะครับ เครื่องประดับอันนี้ผมเล่นเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะต้อง เอ่อ ฟาร์มแหวนบล็อกขึ้นมาก่อนนะครับ ผมจะเล่นเป็น เอช พี พ่วงกับบล็อกนะครับ อืม โอเค อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของมิโฮะนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายก็จะเป็นโคอี้นะครับ ก็แน่นอนครับวันของไอรีนเนี่ยมันมี debuff เป็นช็อตเนาะ เอ่อ passive ของโคอี้มันจะป้องกันไฟช็อตได้นะครับ แล้วก็ตัว skill ได้เวลาเก็บกวาดเนี่ยครับ มันจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนในทีมนะครับ พร้อมเพิ่มอัตรา critical ด้วยนะครับ อ่ะ ก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่ามัน combo กับตัวลูลี่ได้นะครับ ก็คือ อย่าง status ตะเกียลูลี่ของผมอะครับ มีอัตรา cri อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะ ซึ่งถ้ารวมกับ buff ของโคอี้นะครับ โคอี้จะบวกอีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ทำให้อัตรา critical ของลูลี่นะครับ รวมเป็น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่ง แทนที่เราจะลุ้นแบบ ห้าสิบห้าสิบ ว่า เอ้ย มันจะติดหรือเปล่า มันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ติด critical สูงขึ้นมาอีกนะครับ อ่า มันเลยยิ่งส่งเสริมให้ ลูลี่เนี่ยมีโอกาสทำความเสียหายได้เยอะมากขึ้นนะครับผม ในส่วนของสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมก็จะเล่นเป็นยอนจีนะครับ ก็เอามา buff เพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับเพื่อนในทีมทั้งหมดนะครับผม อ่าโอเค ในส่วนของการจอง skill นะครับ ผมจะเล่นเป็น skill ล่างของลูลี่แล้วก็ตามด้วย skill บนของลูลี่นะครับ เพื่อเคลียร์สอง wave แรกให้มันจบนะครับ เราจะได้เข้าห้องของไอรินให้เร็วนะครับ แล้วก็ skill ลำดับที่สามเนี่ยก็จะเป็น buff ของบิสกิตนะครับ ก็ buff เพิ่มอัตราจุดอ่อนนะครับ แล้วก็ buff เพิ่มความเสียหายต่อบอสด้วยนะครับผม อ่ะโอเค อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของ line up ที่ผมใช้นะครับผม ส่วนในส่วนของ รีเพลย์ จะเป็นอะไรยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมโอเคครับ เริ่ม wave มาเนี่ยผมก็จะใช้ skill ของลูลี่ทั้งสอง skill นะครับ เพื่อเคลียร์ monster ให้หมดเลยนะครับผม โอเคอ่าเริ่มมานะครับผมจะใช้ buff อัปเกรดอุปกรณ์ของบิสกิตก่อนนะครับอ่าโอเค อันนี้ก็ใช้ buff ของลีน่าขึ้นมานะครับผม หลังจากไอรีนใช้สอง skill นี้นะครับ skill ต่อไปจะเป็นลุกนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นผมจะฝาก damage ไปก่อนนะอ่าเนี่ยแล้วลุกเนี่ยมันจะปาหอกนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะแจกโล่ให้กับเพื่อนในทีมนะครับ ให้เราตามด้วยมิโฮนะครับข่วนลด buff ทิ้งไปเลยนะผม จะเห็นว่า cooldown skill ของลูลี่อ่ะอีกประมาณห้าวิเนาะ ซึ่งมันไม่ทันนะครับอ่าอันนี้เราก็ใช้ buff ของน้องแมวขึ้นมาก่อนนะครับผมอ่าอันนี้ผมก็จะเปิดด้วย skill บนของลูลี่ก่อนนะครับผม เพราะว่าอันนี้มันจะยิงแบบไม่สนพลังป้องกันด้วยนะผมอ่าแล้วก็ค่อยตามด้วย skill ล่างนะครับอันนี้ buff ไอเวทเบาบางของอีกฝั่งมันหมดแล้วนะครับผมอันนี้ก็อัปเกรดอุปกรณ์ขึ้นมาก่อนนะครับอืมตอนนี้ลุกกลางโล่นะครับผมอ่าแล้วก็ตามด้วยมีโฮอีกรอบนึงนะอ่าก็ล้าง debuff ไปนะครับอันนี้ turn สี่สิบสามแล้วนะครับผมอ่าก็ให้น้องลูลี่ครับจัด full combo ไปโอเคอ่ะอันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนแล้วนะครับผมอ่าประมาณหนึ่งล้านสองแล้วโอ้โหคอมเสียดายอันนี้ไม่งั้นจริงๆผมน่าจะได้ทันใช้อยู่อ่าโอเคให้ใช้มิโฮนะครับผมแจกเวทเบาบางอีกรอบนึงโอเคอันนี้ผมฮิวขึ้นมาก่อนนะครับ โอ้โห
เอดี้ ก้าวชิด หมุน
โอ้โห ไม่ทัน มีโฮยืนไม่ไหว แต่ไม่เป็นไรครับ ก็หนึ่งล้านสองแสนเนาะ โอเค ก็ถือว่าเป็น new record เลยนะครับผม คือถ้าตะเกียไม่ติดว่าไอ้ลุกมันกลางโล่แล้วมีโฮผมตายไปก่อนนะ ผมน่าจะไปถึงล้านสี่ล้านห้าได้นะผม ก็โอเคเสียดายนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยว เอ่อ น่าจะต้องฟาร์มของขึ้นมาก่อนนะครับผม เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะเกี่ยวกับเกม Seven Knights Rebirth หรือว่าเกมอื่นๆก็ตาม ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมเร็วกันแซ่นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ